สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโอครับ
ผมทันครับ
และนี่คือรายการขอคำหนึ่งครับเจ้านี้เหรอ
ขอคำหนึ่งต้อง ยกนิ้วเหรอเอาวะเนี่ย
เอาไปก่อน และนี่คือรายการขอคำหนึ่งครับ
ขอคำหนึ่ง
เอาแบบไม่มี และนี่คือรายการ
ขอคำหนึ่ง
ขอคำหนึ่งครับ รายการนี้เป็นรายการยังไงครับพี่ดัน
ว่าด้วยอาหารตรงๆครับ ก่อนหน้านี้เรามีซีรีส์ที่ชื่อว่า echo โภชนาใช่ไหมแต่ว่ามันก็คือเรื่องอาหารและสังคมวัฒนธรรม
อืม
แต่อันเนี้ยกินกันให้ดูเลย ขนมของหวานของคาวเอามาให้หมด เราจะมานั่งกินและอธิบายกันให้ฟังชัดๆ จนคุณอยากจะขอชิมสักคำหนึ่ง
อืม
ขอคำหนึ่งนี่แปลว่าอะไร
คำหนึ่งแปลว่าคิดถึงไงคำหนึ่งหว่างหวังสีไง
คำลนหว่างหวังสี
แขกคำมาหนึ่งไง
แค่คำปากกาพอหรือยัง ขอกินคำหนึ่ง
อ๋อแปลว่าขอกินคำหนึ่งแล้ววันนี้มีอะไรมาให้กิน
ในตอนแรกเนี่ยเราก็ได้รับสปอนเซอร์ใจดีเช่นเดิมครับโก๋แก่ครับเป็นสปอนเซอร์เรามาตั้งแต่ปีที่แล้ว
อ่า อืม
สปอนเซอร์เราใน
ผม
Pure Culture ใน Why Is It Bad นะวันนี้เขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่
นะครับ
ชื่อว่าโก๋แก่ช็อกโกบอลครับ ปกติเนี่ยโกแก่จะอยู่ในหมวดของกินเล่นแบบคาวใช่ป่ะ
โอเค อือฮะ
รสเค็มนำมีรสไก่รสกุ้งรสกะทิอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมาในฟอร์มของกินเล่นแบบหวานรสช็อกโกแลต
ครับ คือช็อกโกแลตเคลือบ
เคลือบถั่วโก๋แก่
ข้างในเป็นถั่ว หมายถึงว่าถั่วยังไง ถั่วแบบถั่วปกติ
ถั่วลิสงเม็ดใหญ่ๆแบบที่โก๋แก่ทำเลย คือปกติผมไม่ชอบกินขนมช็อกโกแลตที่มีถั่ว คือจะกินขนมช็อกโกแลตก็กินช็อกโกแลต
ทำไมอ่ะ
รู้สึกว่ามันควรแยกกัน
ช็อกโกแลตอัลมอนด์อะไรเงี้ยก็ไม่
กินอัลมอนด์ต่างหาก กินช็อกโกแลตต่างหากได้
อ่า
ชอบทั้งคู่ แต่ว่ามารวมกันผมไม่ชอบ
รู้สึกไม่ใช่
แต่อันเนี้ยใช่ เพราะมันมีตรงกลาง มันมีตัวช่วยประสาน อันนี้โหดจริง คือถ้าคุณเคยกินโก๋แก่รสต้นตำรับเนี่ย มันก็จะเป็นถั่ว แล้วก็มีแป้งเคลือบใช่ปะ
อ่าฮะ
อันเนี้ยก็มีช็อกโกแลตอยู่ข้างนอก มีแป้งเคลือบ แล้วข้างในถึงเป็นถั่วเม็ดใหญ่
อ่า
กลมกล่อมสัด
ซึ่งผมไม่เห็นภาพ เพราะผมไม่เคยกินจริงๆ
ๆอ๋อ
ผมมารอกินวันเนี้ย
ในออฟฟิศเนี่ยกินกันหมดแล้ว พูดเป็นเสียงเดียวกัน
ว่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ทำสิ่งนี้มาเหรอ
เออ
ไอ้
เอาจริงๆผมก็กินขนมมาเยอะงั้นมันโดดเด่น มันโดดเด่นจริง
ขอกินบ้างได้ปะกลิ่นแม่งเริ่มมาแล้วเนี่ยกลิ่นช็อกโกแลตเอา
กินเป็นไงกินเป็นไงกินเป็นไง
อันนี้พูดจริง
กินเป็นไง
กลิ่นเป็นหวานน้ำตาลอะ <laughs> นึกออกปะ
กินช็อกโกแลตดิ
มันคือกลิ่นช็อกโกแลตหวานๆอะ
เปิดมารู้เลยว่าเป็นกลิ่นหวานของหวาน
กลิ่นหวานของหวานแน่นอนให้ได้กินได้ยังอะ
อ่ะ จริงๆแกะซองใหม่ก็ได้แต่จะชิมก่อนใช่ไหม
ชิมก่อนไม่เอาเดี๋ยวเผื่อไม่ชอบ
ไม่มีทาง ตอนเด็กเนี่ยผมก็จะโตมากับขนมรสช็อกโกแลตในร้านชำ
อืม
พวกลูกบอลช็อกโกแลตอะไร
ขอ ขออีก
ผมยังพูดไม่จบเลย แล้วก็ ไปพบว่าไอ้ขนมช็อกโกแลตหลายๆแบบเนี่ยฟอร์มมันต่างกันก็จริง แต่รสชาติมันก็จะคล้ายๆกัน แล้วก็โตมาเรื่อยๆถึงมาพบว่าไอ้ขนมรสช็อกโกแลตเนี่ยมันเป็นขนมจริงๆ ขนมแบบขนมเด็ก แล้วมันมีช็อกโกแลตอีกประเภทหนึ่ง
อืม
ที่เป็นพวก pure chocolate ที่เขากินกันเป็นคำๆพอ
อืม
ไม่ได้กินเป็นขนมกินต่อเนื่อง <laughs> นี่ก็ไม่ชอบ คือติดรสชาติแบบเป็น
แบบช็อกโกแลตพรีเมียมอะไรเงี้ยไม่ชอบเหรอ
ติดรสชาติแบบขนมไปแล้ว
เฮ้ยอร่อยจริงว่ะอันเนี้ย
มันเป็นยังไง
มันเป็นช็อกโกแลตตอนเด็กอะอย่างที่พี่ธันบอกตะกี้ว่าแบบพอเรากินช็อกโกแลตพรีเมียมขึ้นคราฟต์ช็อกโกแลต
อืม
pure chocolate อะไรเงี้ย
อืม
เรารู้สึกว่าแม่งดีไปเว้ยแม่งแบบเหมือนเราไปกินกาแฟดีๆมันจะแบบนึกออกใช่ปะ โหมันแบบ after taste มัน นู่นนี่นั่นมันเยอะมากแต่ว่าช็อกโกแลตที่เราคุ้นเคยเนี่ยแม่งคือแบบเนี้ย
อืม จริงๆไม่ควรเอาไปเปรียบเทียบกับช็อกโกแลตแบบ pure ช็อกโกแลตนะ
อืม
คืออันนี้มันเป็นสายขนมไอ้พวกนั้นเนี่ยมันเป็นสายแบบกินแล้วเอาแบบละเมียดละไมรู้สึกเยอะๆชัดๆสิ่งที่ผมไม่ชอบของสายช็อกโกแลตแบบนั้นนะก็คือคุณจ่ายแพงและกินได้น้อยคือมันจะกินแบบเป็นเพลินๆไม่ได้แต่ไอ้ประเภทที่เป็นขนมอย่างเช่นช็อกโกบอลเนี่ยเพลินจัดแล้วพอมีถั่วและแป้งที่ถูกต้องเนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันไม่หวานเกินไป
อ่าฮะ อืมอืมอืม
แบบเมื่อก่อนเนี่ยที่เป็นขนมหวานเนี่ยผมกินสักคำสองคำเนี่ยอยากกินอีกนะแต่สักคำที่สามคำที่สี่เนี่ยเริ่มรู้สึกว่าหวานเกินละ
อืมเลี่ยนหน่อยๆละขออีกคำหนึ่ง <laughs> ไม่สรุปว่าสิ่งที่เราคิดมาคอนเซ็ปต์แบบเฮ้ย อยากจะแบบ
จริงๆอยากให้จบแค่ขอคำหนึ่งแล้วก็จบ
ขอคำนึง เดี๋ยวให้ขอคำนึงมันไม่ได้อ่ะ
เบรกแตกไหม <laughs> เอาจริงๆผมว่าเนี่ยเพราะถั่วและแป้งที่ถูกต้องอันนี้ผมซีเรียสมันทำให้เบรกแตกเหมือนตอนกินโกแก่
มันซ้ำอ่ะ ผมเข้าใจว่าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ pure ช็อกโกแลต
อืม
description ของกล่องเองหรือผลิตภัณฑ์เองแม่งก็บอกว่ามันคือ
อืม เป็นขนมหวานรสช็อกโกแลต
ขนมหวานรสช็อกโกแลต
คือมีส่วนผสมของช็อกโกแลตอยู่ระดับหนึ่ง
เพื่อให้รสชาติได้อะไรอย่างงี้แต่ว่าไอ้ข้างนอกอ่ะมันไม่ใช่ช็อกโกแลตใช่ป่ะถ้าตามความเป็นจริงแต่ว่าอันเนี้ยโอเคโอเคเพราะอย่างที่พี่ธันบอกเลยครับว่าพอกัดเข้าไปคำแรกมันช็อกโกแลตที่เราคุ้นเคยปุ๊บกัดเข้าไปไอ้นี่สองอีกชั้นหนึ่งเป็นแป้
อืม อีกชั้นหนึ่งอืม อืม
งแบบโกแก่
อืม
แต่ไม่ใช่โกแก่แบบเมื่อก่อนอ่ะมันเป็นโกแก่แบบถ้าใครเคยกินโกแก่วาซาบิอ่ะน่าจะคุ้นเคยที่มันจะเป็นโกแก่พองอ่ะนี่ครับอันนี้คือแป้งของมันกรอบๆมันคือแป้งแบบนั้นมันจะแบบครึบหนึ่งที
เออ อ่าเออเออ crunchy crunchy
crunchy หนึ่งทีแล้วก็สุดท้ายไปเจอถั่วมันช่วยให้มันแล้วก็ลดความหวานไปอะไรเงี้ย
อืม
ผมรู้สึกแบบนั้น
ผมว่าลงตัว
ขอแกะเลยได้ปะ ไม่ไหวแล้ววะ <laughs> มันเบรกแตกจริงว่ะอันเนี้ย
แปลกๆจริงซองหนึ่ง22 กรัมครับจริงๆก็ถ้ากินเป็นขนมก็ควรกินแค่ทีละซองแหละผมจำได้ว่าคุณโตมันร้านขายของชำ
อืม
ขนมประเภทนี้เหมาะกับใคร
เหมาะกับใครเหรอ
อืม
ผมเหมาะกับทุกคนอะ
เฮ้ย
คือเด็กอะชอบช็อกโกแลตใช่ปะชอบความหวานแต่ผมว่าคนโตขึ้นหน่อยอะเขาชอบถั่วชอบความแบบ
อืม อืม
ว่างๆไม่รู้ทำอะไรเคี้ยวเพลินๆปากเงี้ยเหมาะกับทุกเพศทุกวัยแหละ
มันเพลินเพลินปาก อืม คือเด็กเนี่ยแน่ๆอยู่แล้วไอ้ความหวานความอร่อยเนี่ยถูกต้องแต่ว่าประมาณเราก็กินเพลินๆได้
เด็กแน่ๆอยู่แล้ว อืม จริง
ผมว่าอย่างเงี้ยนั่งตัดงานหาข้อมูลสักซองน่าจะต้องมีระหว่างวัน <laughs> ไม่พอด้วยถึงขั้นแกะซองของตัวเองแล้วเกินคำนึงมาไกลแล้วโอโล
ไม่ ไม่น่าจะพอ เกินไปหลายซองแล้วเกินไปหลายซองอะ
อธิบายให้หน่อยได้ไหมครับว่ารสชาติมันทำงานยังไงกับคุณกินแล้วคุณเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงกับมัน
พี่ทันอธิบายพื้นฐานคร่าวๆไปแล้ว
อืม
ของส่วนตัวพี่ทันว่ามันกี่ layer กี่ชั้นอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปแต่ผมรู้สึกว่าเชี่ยเนี่ยแม่งคือรสชาติแห่งวัยเด็กว่ะเหมือนตัวเองอายุแบบ8ขวบเอาขวดน้ำส้ม3บาทยัดท้ายล้อจักรยานปุ๊บเสียบแล้วก็ปั่นให้เสียงว้าวแล้วก็หยิบ
อืม อืม
ช็อกโกแลตพวกเนี้ยมากิน
เออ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 นึกออกนึกออกขนมที่แบบแวบไปซื้อร้านของชำ
นึกออกด้วยเหรอหมายถึงว่าอธิบายขนาดนี้นึกออก
มีแบงค์ มีแบงค์ 20แล้วแบ่งกันกินได้อ่ะ
สมัยนั้นมีแบงค์ <laughs> ถือแบงค์พี่ถือแบงค์20เหรอ
เอ้ยผมอ๋อ
สมัยตอนเด็กอะ
จริงเอ้ย
เชี่ยบ้านรวยว่ะผมยังแบบ
สองคนดิพี่น้องดิ
นี่สมัยผมอย่างงี้ผมนึกถึง8ขวบน้ำส้มเสียบท้ายรถจักรยานปั่นให้มันฟูฟูแล้วก็เอาหนังยางที่มัดอยู่ตรงกระเป๋ากางเกงอ่ะแล้วก็มัดเหรียญไว้เพราะไม่งั้นเหรียญร่วง
อืม อืม
ปุ๊บเลยมัดไว้
อืม
แล้วก็แกะหนังยางปุ๊บยื่นให้ป้าอีกร้านหนึ่งเพราะว่าซื้อของร้านชำร้านตัวเองไม่ได้เพราะยายบ่นแล้วมึงแกะขนมทั้งวันเลย ก็เลยต้องหนีไปซื้อร้านอื่น เนี่ย อันนี้คือรสชาติของผมว่ะ เชื่อแม่งโอเวอร์แบบว่ะ
ไม่โอเวอร์ดิ
เฮ้ย
ธรรมดาครับรสชาติของอาหารมันพาให้เราไปหาความทรงจำอะไรบางอย่างเสมอ
เค
เอาจริงๆ
เออจริงจริงจริงผมรู้สึกว่าแบบพอกินแล้วแบบอ่ะเราไปกินอาหารอื่นๆมันก็รู้สึกว่าโอ๊ยนึกถึงแม่นึกถึงรสมือแม่อะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ผมรู้สึกเป็นขนมในช่วงวัยเด็กของผมอะ
ซึ่งก็ถูกต้องผมคิดว่าก็ถูกต้อง
ที่ตอนโตขึ้นไปกินขนมแบบนั้นอะรู้สึกว่าไม่อร่อยขนาดนั้นเท่าไหร่หวานไปแล้วเลี่ยนไปแล้วอะไรเงี้ยแต่อันนี้กลมกล่อม โอเค
เด็กนี่อีก10-20 ปีข้างหน้าก็อาจจะกลับมานึกถึงความทรงจำแบบช็อกโกบอลแบบนี้ก็ได้แปลว่ามันตอบโจทย์ดิ
ใช่
<laughs> หมายถึงว่าอันนี้ซีเรียสคือกินแล้วมันทำให้รู้สึกถึงวัยหนึ่งที่เรากินขนมประเภทนี้
แล้วมันยังอร่อยอยู่
เพราะว่าจริงๆเราเลิกกินขนมประเภทนี้ไปแล้วชีวิตคุณมันผ่านการกินรสชาติแบบนี้แล้ว enjoy ไปแล้วถูกปะ แต่อันนี้ทำได้นี่ enjoy ไปนะ
Enjoy ดิ
หมายถึงว่าไม่ได้กินเพื่อแค่คิดถึง
ไม่กินเพื่อแค่คิดถึงนี่ดูซองข้างหลังดิ <laughs> ซ่อนไว้กี่ซองแล้ว
โกแก่บอกว่าจะขายผลิตภัณฑ์นี้ในร้านค้าทั่วไปรวมทั้งใน 7-Eleven ด้วยครับในเซเว่นจะซองละ12 บาทผมว่าก็ราคากำลังดี จ่ายได้กับความอร่อยนี้ไม่รู้สึกว่าแพงไปหรือว่าจ่ายไปแล้วได้น้อยอะไรเงี้ย
ใช่
กำลังดี
เพราะสมมุติว่าถ้าไปกินคาร์ช็อกโกแลตอย่างเงี้ยอันหนึ่ง60 บาทอะโอ้โห
มันคนละประเภทมัน
ใช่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 คนละประเภท
ไม่ต้องเอาไปเทียบ
อันเนี้ย12 บาทมันเพลินมากครับแต่ว่าถ้าพรีเมียมอันนั้นมันก็ให้อีกความรู้สึกหนึ่งอะอย่างที่พี่ธันบอก
มันทุกเม็ดอยู่ไหม
มันทุกเม็ด โกแก่โกแก่ช็อกโกช็อกโกบอล
เพลงใครอ่ะ
ยูโร <laughs> ตอนนี้กำลังคิดถึงว่า สำหรับคนที่ไม่ชอบเขาจะไม่ชอบเพราะอะไรวะซึ่งไม่รู้จินตนาการไม่ออกอ่ะมัน
เราจะชอบอะไรไม่ชอบอะไรเนี่ยผมคิดว่าต้องลองก่อน
เออก็จริง
แล้วอันเนี้ยผมเปรียบเทียบกับอย่างอื่นไม่ได้มันไม่มีคู่ให้เทียบใกล้สุดก็คือแบบโอเคมันได้ความรู้สึกหวานขนมช็อกโกแลตแบบนั้นแต่มันไม่ได้มีแค่นั้นไงมันมีชั้นแป้งมีถั่วแล้วก็ปริมาณของสัดส่วนของมันในแต่ละชั้นที่มันพอดีอ่ะคือถ้าคุณแยกชั้นคุณอาจจะรู้สึกว่าชั้นนอกมันหวานไปแต่กินมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่หวานไปมันไม่เค็มไปแล้วก็ไม่หวานจัดอันนี้ผมว่าเจ๋งมาก
จริง ถ้าใครกินแล้วลองกินลองซื้อแล้วชอบหรือไม่ชอบมาแบบคอมเมนต์กันได้นะครับข้างล่างคลิป
หรือว่าเหมาะกับเอาไปกินกับอะไรอะไรเงี้ย
เออ
ผมก็ชอบทดลองว่ามันไปเข้ากับอะไรอย่างอื่นได้อีกบ้างไหมอะไรเงี้ย
พี่ว่าเข้ากับอะไรอันเนี้ย
เข้ากับปาก
มุกเตรียมนะเนี่ยอันนี้มันมุก
ไม่ได้เตรียมเป็นผมอาจจะแบบกินคู่กับขนมประเภทแป้งอื่นๆได้
ผมอาจจะกินกับนมอาจจะใส่ไปในแบบกราโนล่าหรือแบบ
ตอนนี้ผมชอบกินพวกซีเรียลผมคิดว่าให้โยนนี้ลงไปด้วยก็น่าสนใจลองกับอะไรแบบไหนมาเล่าให้กันฟังได้ด้วย
ได้ครับผม
เดี๋ยวเผลอๆอาจจะเอามาลองกินกันให้ดูอีกรอบ
โอเค
ว่าที่คุณพูดเนี่ยถูกใจเราเปล่าน่าจะเท่านี้เพราะว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้ต่อไป ก็จะกินไปเรื่อยๆ แล้วพบกันใหม่กับ
โกแก่ช็อกโกบอลครับ <laughs> แล้วพบกันใหม่ครับกับ
ขอคำหนึ่งไม่เคลียร์เลยวะ
ขอคำหนึ่งครับ อะไรนะ
ไม่เคลียร์ขออีกรอบ
คำพูดเหรอ
เคลียร์ให้เสร็จก่อน
ขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ครับกับโกแก่ช็อกโกบอล
เฮีย
ขอคำหนึ่งโอเคแล้วพบกันใหม่ครับกับขอคำหนึ่งครับ ไม่พูดเหรอ
ขอโทษอีกที
แล้วพบกันใหม่ครับกับ
ขอคำหนึ่ง
ขอคำหนึ่งครับ ดูนะครับว่าตอนหน้าเราจะไปกินอะไรกันอีก
หรือว่าอยากแนะนำอะไรหรือส่งของเข้ามาบอกกันก่อนก็ได้นะครับว่าอยากแนะนำอะไรของหวานของคาวเครื่องดื่มมาได้นะครับแล้วก็มาดูว่าพวกเราจะพยายามแค่ไหนในการอธิบายมันจนคุณอยากขอสักคำหนึ่งเหมือนที่พวกเราขอกันนะครับ
ของคาว สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เบรกแตกกระจายแล้วเนี่ย
ไม่อยากกินแล้วอ่ะคืออยากกินแต่ว่าแบบ
มันเกินแล้วกินเยอะ
ควรพอแล้วอ่ะ เดี๋ยวมันจะ sugar high อ่ะ